ทุกคนฉันอยากกินข้าวโพดค่ะฉันก็เลย แบบแวะจะกินข้าวโพดนะคะร้านนี้คือผู้โชคดี ที่ดิฉันจะสั่งข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดต้มขายยังไงคะข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้มสามฝักห้าสิบค่ะ
เอ่อเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
เจ็ดฝักร้อย
ราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันค่ะ
อ่าสีเหลืองกับสีอันนั้นนะนะคะ
ใช่ค่ะ
สีอันนี้เท่าไหร่
สีสีเหลืองสามฝักห้าสิบข้าวเหนียวก็สามฝักห้าสิบเจ็ดฝักร้อยค่ะ
เอาผสมกันได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาเอาเหลืองหนึ่งแล้วก็เอาอันนั้นสอง
ข้าวเหนียวสองเหรอคะ
ใช่ค่ะ คนน่ากินอยู่นะ นี่ทางแบบโคราชทางกับโคราช ร้อนๆเลยใช่ไหม เจ๊แกไม่ได้ยิน พี่เอาจุ่มน้ำอะไรอ่ะ <laughs> เหมือนคุณคุยคนเดียว เอาจุ่มน้ำอะไรครับเมื่อกี้เท่าไหร่คะ
แต่แค่ฝักนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ น่ากินอยู่ ถึงโคราชแล้วค่ะทุกคนไปเรื่อยๆอ่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ กินหอมมาก นี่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 ทุกคน เดี๋ยวเอาให้ดูนี่อันนี้น่ากิน สีสวยหูยฟัน สมใจอยากละทุกคนกินข้าวโพดกัน นี่ขับรถก่อนนะคะ